รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรคงศักดิ์เที่ยงธรรมคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับแล้วเป็นอาจารย์ในภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกสัตว์เลี้ยงครับ
ในความคิดเห็นของอาจารย์ถ้าพูดถึงตัว U หรือ Unity อาจารย์จะนึกถึงอะไรครับ
ถ้าพูดถึง Unity จะหมายถึงสามัคคีร่วมมือร่วมใจร่วมพลังครับ
อาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาเป็นตัวแทนในครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจที่เป็นตัวแทนของความสามัคคีในคณะนะครับเพราะว่าความสามัคคีเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากครับในการที่จะนำพาคณะให้เจริญก้าวหน้าได้นั้นในฐานะที่เป็นตัวแทนของความสามัคคีครับตัวของผมเองก็จะต้องทำหน้าที่หรือมีแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการสร้างหรือประสานความร่วมมือของทุกๆฝ่ายในคณะครับ
ถ้าเรามีตัว U หรือ Unity เนี่ยจะส่งผลดีกับตัวเราและคณะอย่างไรครับ
ครับแน่นอนครับความสามัคคีคือพลังครับนั้นถ้าเกิดพวกเราทุกคน ซึ่งมีจำนวนกันอยู่เยอะมากนะครับในคณะสัตวแพทย์เกือบพันคนเนี่ยถ้าพวกเราต่างทำหน้าที่แล้วก็มีการประสานงานกันร่วมมือร่วมพลังกันเนี่ยจะทำให้งานออกมาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับแล้วก็น่าจะได้งานที่มีคุณภาพด้วยแล้วก็สุดท้ายคือว่าพวกเราน่าจะมีความสุขด้วยเพราะเราทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ